เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิดีโอตอนจบของ The Callisto Protocol นะครับ อันนี้เป็นฉากจบแล้ว แล้วเหมือนกับว่าผมไปเล่นจนถึง Final Boss ในการไลฟ์ตอนล่าสุดเนาะ แล้วมาอัดวิดีโอแยกต่างหากนะเพื่อที่จะเล่นไปจนกว่าผมจะคล่องจนกว่าจะผ่านได้นะ แล้วก็ gameplay ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสู้ Final Boss รอบที่ผมประสบความสำเร็จ แล้วก็เห็นฉากจบของเกมนะ เรามาดูกันเลยดีกว่า โปรดสังเกตนะเทคนิคของ Final Boss เอาจริงๆนะบอสมันสู้ไม่ยากนะ ปัญหาไม่ได้มาจากตัวบอสเลยนะ มาจากตัวลูกกระจอกที่ spawn ออกมามากกว่านะ บอสอย่างที่หลายๆคนอาจจะได้เห็น mechanic ไปแล้วนะ ถ้าอยู่ไกลมันเมื่อไหร่ มันก็จะเอ่อเหมือนกับยิงจรวดใส่เราอะนะ ซึ่งเป็นการโจมตีประเภทเดียวที่ผมไม่รู้จะรับมือยังไงนะ ก็ต้องโดนรับเข้าไปเต็มๆ แล้วนี่ผมไปอัปเกรดปืนพกมาจนสุดนะ มันสามารถที่จะยิงกระสุนเหมือนกับแรงเป็นพิเศษขึ้นมาได้นะ ซึ่งก็ใช้งานดีมากแต่ว่ามันยิงออกมาทีละห้านัด มันจะเปลืองกระสุนมากนะ ผมไปอัปเกรดแล้วก็ใช้เงินทั้งหมดซื้อกระสุนเนี่ยครับ ไอตัวคานๆพวกเนี้ยฮะ ที่ไม่รู้จะรับมือยังไงนะ เพราะว่ามันมาจากทางไหนก็ไม่รู้ มีจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะมาในทิศทางที่ผมจับทางอะไรไม่ได้เนี่ย พลาดตายอีกแล้วนะ เรามารอดู อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ผมทำสำเร็จจริงๆแล้ว นี่เริ่มต้นจากการหลบไปฉีดยา ซึ่งแอนิเมชันการฉีดยาก็ช้ามาก แต่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราแบบ ฮีลตัวเองระหว่างที่มีการต่อสู้ได้นะ แต่ก็ลองดูว่าชีวิตผมรันทดขนาดไหนนะ บอสตีมาเราก็หลบได้นะครับ แล้วก็ยิงอัดหน้าเข้าไปนะ พอยิงอัดหน้าไปได้สักพักสักชุดหนึ่งเนี่ย เขาจะเริ่มคำราม นี่จะเป็น window เดียวที่เราจะสามารถฮีลตัวเองได้นะ ช่องไฟอื่นไม่มีพอเลยนะครับ เป็นจังหวะที่เกราะหน้ามันแตก แล้วมันสร้างเกราะหน้าขึ้นมาใหม่ นั่นจะเป็นจังหวะเดียวที่จะฮิวได้ จังหวะที่มันสร้างเกราะหน้าขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นรอบที่จะ summon ไอ้ตัวเล็กออกมานะ ไอ้ตัวเล็กก็จะคลานๆอยู่อย่างนี้นะ อยู่ที่ว่าใครจะมีวิธีจัดการยังไง ผมใช้วิธีดูดมาแล้วก็โยนใส่บอส หรือบางทีเนี่ยยิงทิ้งไปเลยน่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากนะ จังหวะที่เราโดนระเบิดเนี่ย แล้วบอสถึงตัวแล้วเราหลบไม่ได้เนี่ย เราก็จะถึงตายนะ เพราะบอสมัน one shot นะครับ ซึ่งเป็นเป็น mechanic ที่ผมพูดไปในรีวิวนะว่า ผมว่ามันไม่ค่อย balance แปลกๆเนี่ย บอสตียังไงก็หลบได้อย่างนั้นเหรอ แล้วสิ่งที่จะกวนใจเราก็มีเพียงแต่ไอ้ตัวเล็กๆเหล่านั้นนั่นน่ะเหรอ คือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเล็กนั้นมากดดันนะ ผมก็จะยืนติดบอสแทบจะตลอดเวลานะครับ จนกว่ากระสุนจะหมดนะ เพื่อจะได้เวลาวิ่งออกมาไกลหน่อยนะ เพื่อที่จะมาเก็บกระสุนที่ drop จากไอ้ตัวเล็กอีกนั่นแหละนะ อ่านี่เขาสร้างเกราะหน้าแล้วนะ ซึ่งผมใช้ช่องไฟไม่พอนะครับเนี่ยเราฮิวไปได้นิดเดียวเขาก็ยิงจรวดชีวภาพใส่เราอีกแล้วนะ ก็วิ่งวนๆกันไปนะ พอหลบได้แล้วก็บอสไม่มีความน่ากลัวอะไรเลย ไอ้ที่น่ากลัวคือไอ้พวกตัวเล็กนี่แหละนะ มันคลานมาระเบิดเราไม่รู้ตัวนะ เนี่ยครับ ก็หลบไปนะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ผมไม่โดน เจ้าตัวเล็กจัดการเลยนะ ยิงอัดเข้าไป แจกกระสุนเข้าไป นะ เพราะว่าการใช้อาวุธตีไม่มีประโยชน์นะ เนี่ย อันนี้ก็เวลามันยิงมาก็รับ damage ไปนะครับ ผมไม่รู้หลบยังไงเหมือนกันนะ ไม่มีวิธีหลบนะ อันนี้จะเปลี่ยนอาวุธนะ แต่ว่าไม่ทันนะ ไม่มีเวลามากพอจะสลับตัวปืนได้ เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าการสลับปืนได้มันก็ช้านะครับ แต่ก็จำเป็นนะ ต้องสลับไปหลบไปนะ รอ window ที่กว้างมากพอนะครับ นี่ใจเย็นเก็บอาวุธได้ด้วย ดูสิ เก็บกระสุนได้ด้วยนะ อ่า หาปืนที่ต้องการได้แล้ว หลบ อ่า ยังไม่ได้ปืนที่ต้องการอยู่ได้ลูกซองก็ไม่เป็นไร ยิงอัดเข้าไปก่อน นี่นะ เกาะ อันนี้คือเกาะหน้าเต็ม อันนี้คือเกาะหน้าแหกนะ จะเห็นว่าเราจะเห็นหัวของบอสนะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยน อันนี้น่าจะเปลี่ยนสำเร็จ แล้วก็เนี่ยครับ ได้ Assault Rifle นะ ใช้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย ยิงอัดเข้าไปเนี่ย พอถอยหลังออกมาก็จะโดนจรวดยิงใส่นะ แล้วมันก็จะวิ่งเข้าใกล้ตัวเราอีก ยาผมหมดแล้วนะ ยาไม่มีเหลือจะฮิวแล้วก็ต้องสู้ไปทั้งอย่างนี้นะ แต่จังหวะเขาคำรามเนี่ยแหละครับ ไอตัวเล็กเนี่ยที่ต้อง ต้องมาให้ความสนใจกับมันเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเลือดเหลือแค่นี้นี่ถ้าโดนถึงตัวก็ตายเลยนะครับ ยิงทิ้งอย่างเดียวนะ จังหวะนี้ไม่อยากจะเสี่ยงแล้วนะ แล้วก็หลบเอานะครับ อ่า ยังมีตัว คานอยู่ก็โยนใส่มันไปนะครับ ถ้ามัน เอ่อ ยิงเดี๋ยวอยู่ไกลๆมันจะพ่นอะไรมาก็จริงๆผมน่าจะตายนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีมันก็โดน บางทีมันก็กลายเป็นกาดนะ ไม่รู้ว่า mechanic ของมันคืออะไรนะ นี่ก็หลบไปอีก ยิงหัวไปจบแล้วนะครับ คือขอให้จัดการในตัวเล็กให้ได้นะ จะยิงทิ้งหรือจะโยนใส่มันก็แล้วแต่นะ เราก็จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ และนี่ก็จะเป็นฉากจบของเกมครับ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย อ่า หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าจุดมุ่งหมายเราต้องการเชื้อจาก Subject Alpha นะครับ ตัวที่กลายพันธุ์แล้วสามารถมีสติควบคุมตัวเองได้แบบนี้นะ เพื่อเอาไปทำยารักษาชีวิตนางเอกนะครับ
You think you've beaten us? Ferris was weak, an imperfect vessel. But in that sample is the key to unlocking a centuries-old dream. That's not failure, Mister Lee. That's progress. And it belongs to me.
No. No, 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 I don't think so.
Please, this is no time for false heroics. Leave the sample and walk away. There's an escape pod up there to take you back to the life you once had. We can both have everything we want. So tell me, Mister Lee, what do you want?
I'll tell you what I want. I want my sister back, fucker!
A valiant effort. But surely you know by now, I never lose.
No. This time you do.
Such a waste. All this to save one life.
ยังเสียเปล่า มันคือความเสีย
Don't think you've stopped us.
เปล่าไอ้พวกโง่
The data gathered here will carry the protocol to the next phase.
เราก็ได้ข้อมูลของการแพร่ ระบาดครั้งนี้มากพอแล้ว
As for you,
Self-destruct sequence initiating.
goodbye, Miss Nakamura.
และ เพื่อเป็นการ กำจัดพระเอกนางเอกให้สิ้นซาก
And Mister Lee.
ก็
I do hope you've enjoyed your stay at Black Iron.
ทำลายตัวเอง ครับ
Reactor core
ให้เรือนจำทำลายตัวเองนะ
approaching critical.
แล้วผู้ร้ายก็หนีไป ส่วนเรานั้นไซ
Run!
ก็ต้องหาทางออกด้วยตัวเอง เขาบอกว่ามันมีเหมือนกับยันช่วยชีวิตนะ ชัตเตอร์
Hurry!
วิ่งเลย วิ่งใส่เลย เราจะต้องรอดไปจากที่นี่ให้ได้
Just keep going! We gotta get to the escape pods.
วิ่งหน้า ตั้งอย่างเดียวนะ ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ
Almost there! I see the pods!
ปรากฏว่าชัตเตอร์มีอันเดียวครับ รอดได้คนเดียวเหรอเนี่ย
There's just one.
นี่ครับ เสียสละฮะนางเอก ส่งพระเอกส่งให้นางเอกหนีไปคนเดียวนะ เป็นผู้เสียสละจริงๆ
You don't know what you're doing!
I didn't. But I do now. And I can't keep running from what I've done.
What are you talking about?
เดี๋ยวรู้สึกจะมีสำนึกผิดชอบชั่วดีขึ้นมานะพระเอก ก็เลยปล่อยให้นางเอกรอดไปนะ
I do belong here.
Don't do this. No. Jacob!
แล้วก็กดให้ยานดีดตัว ให้นางเอกหนีไป ฉากนี้สวยนะ แหม มีผีจำนวนมากบุกมาพอดี แล้วนางเอกเราก็ต้องจำใจดูนะ ในขณะที่ยานก็ค่อยๆถอยหนีออกมา แหม มันดูคลาสสิกจริงๆ
Data transfer complete.
Data Transfer Complete ครับมีการโอนถ่ายข้อมูลความจำระหว่าง
That transfer worked both ways. He learned more about me,
พระเอกกับนางเอกนะ
and I learned more about him.
ไปเชื่อมต่อกันตอนไหน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จำไม่ได้อ๋อ
In the chaos of the moment,
น่าจะตามคำสั่งด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์
I didn't realize he had also given me the evidence I was looking for all along,
บอกให้ มีการโอนถ่ายข้อมูลกันมานะ
and sacrificed his life so that I could expose the truth.
นี่พระเอก แอบให้หลักฐานชิ้นสำคัญ ในการเปิดโปงผู้ร้ายไว้ด้วย
Was he trying to make up for the pain he caused? Or just chasing some kind of redemption?
มันคือเจ้าปรสิตพวกนี้นะ
Either way, I hope he found some peace.
ภาคต่อไปนางเอกจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน ในขณะที่พระเอกเราสู้จนตัวตาย อืม เลือดอาบหน้า หมดแรง แต่ได้รับการติดต่อจากด็อกเตอร์ครับ บอกว่า เฮ้ย มันยังพอมีทางอยู่ ฟังฉันให้ดี เราสามารถที่จะรอดไปได้ถ้านายร่วมมือ นี่ โอเคเลย คือจบแบบนี้โอเคเลยนะ ก็จะได้มีภาคต่อไปนะ ก็ประมาณนี้นี่คือฉากจบของเกมแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูรีวิวของ The Callisto Protocol กันด้วย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ